ไม่ใช่ มึงต้องกดตรงนี้ก่อน นี่
อะไรวะพี่ สอนเร็วแบบเนี้ย ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
อ่ะ นี่ไง พอสอนก็เถียงอ่ะ ไม่รู้จะฟัง
แล้วพี่จะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย คนอะไรขี้หงุดหงิดง่ายจัง
คุณนี่ดื้อจังเลยเนาะ บอกให้ดูให้ฟังก่อนแล้วค่อยทำตาม เดี๋ยวก็สั่งลุกนั่งซะหรอก
แล้วพี่กล้าปะล่ะ ภูไม่ทำแล้ว พี่ทำให้ภูเลยก็แล้วกัน
เออ ดี ไปรอนั่งร้านก่อนไป เกะกะ ไป
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ